วิดีโอชุดนี้นะคะ ก็จะมาสอนติดตั้ง Text Editor นะคะสำหรับเขียนโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Visual Studio Code นะคะ หรือ VSCode นะคะ ตัว Editor ตัวนี้ค่ะ เป็นที่นิยมมากนะคะ แล้วก็สามารถเขียนได้หลายภาษานะคะ เขียน Python ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ฟรีด้วยนะคะ เป็นของค่าย Microsoft ก็เริ่มแรกนะคะ ให้เข้า Google แล้วก็ Search VSCode นะคะ ก็จะเจอขึ้นมาอันแรกเลยนะคะ แต่ว่าเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ VSCode นะคะ แล้วเราก็ดาวน์โหลดนะคะ ตาม ระบบปฏิบัติการที่เราใช้นะคะ พี่ใช้ Mac พี่ก็ดาวน์โหลดของ Mac นะคะ ถ้าเราใช้ Windows เราก็สามารถดาวน์โหลดของ Windows ได้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จนะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกติดตั้งปกตินะคะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยเนี่ย เราก็เปิดโปรแกรมนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาดูใช้งานง่ายนะคะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาลองเขียน Python ด้วย VSCode กันแบบง่ายๆเนาะ อันนี้ก็คือพี่ก็เข้าโฟลเดอร์นะคะ Desktop แล้วก็ชื่อ Python แล้วก็สร้างไฟล์ Python ขึ้นมา 1 ไฟล์นะคะ แล้วเขียน Python สมมติแล้วก็ปริ้นอะไรง่ายๆก็ได้นะคะ ปริ้นคำที่เราต้องการ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ลองรันคำสั่งนะคะ ก็เลือก Terminal เนาะ แล้วก็ New Terminal นะคะ Terminal New Terminal ของ VSCode มันจะขึ้น Command Line มาแบบนี้ใช่ไหม เราก็สั่งรัน ด้วยคำสั่ง python python 3 นะคะ เป็นเครื่องนี้เป็น python 3 แล้วก็ชื่อไฟล์ โปรแกรมก็จะ แสดงผล ใน โปรแกรมที่เราเขียนนะคะ เป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็จะขอจบในเรื่องของการติดตั้ง โปรแกรม VSCode เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ